สวัสดีครับผมคนถือหมูนะฮะวันนี้เราจะมาลงธีมให้กับแบตเตอรี่ของ iPhone ด้วย Alkaline ครับ ถ้าหากว่าคุณเบื่อหน้าตาเดิมๆของแบตเตอรี่ของคุณนะครับด้วย tweak ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะธีมแบตเตอรี่ของคุณได้ครับโดยหลังจากติดตั้งแล้วนะฮะเราก็จะสามารถเข้าไปตั้งค่าในตัว setting นะฮะโดยให้เข้าไปที่ Alkaline นะครับซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมี switch เปิดปิดนะครับก็คือสามารถเปิดปิดตัว tweak ได้นะครับก็คือกลับไปใช้แบบเดิมหรือว่าใช้แบบธีมนะฮะส่วนในเมนูธีมนะก็สามารถจะเลือกธีมได้นะครับโดยในที่นี้เนี่ยก็จะมีอยู่3ธีมให้เราเลือกนะครับพอกดแท็บเลือกไปแล้วนะครับตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ยจะยังไม่เปลี่ยนจนกว่าเราจะ respring ครับให้เรากดแท็บกลับมาข้างนอกก็จะมีปุ่ม respring นะครับให้เราแท็บเพื่อจะ respring ได้เองหรือเราสามารถกด cancel เพื่อที่จะกลับออกไปข้างนอกได้นะครับในตอนนี้เนี่ยผมก็จะลองเปลี่ยนธีมดูนะครับให้เลือกธีมสักธีมหนึ่งนะฮะแล้วก็แท็บออกไปเพื่อจะ respring นั่นเองนะครับ หลังจากที่ respring เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่ของเครื่องผมเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบที่ผมได้เลือกเอาไว้นั่นเองนะครับง่ายมากเลยแค่นี้เองครับ โดย tweak ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Alkaline เนี่ยสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ที่ Cydia Store ครับซึ่งเราเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดธีมอื่นๆที่มีอยู่ใน Cydia Store นะครับเพื่อจะมาใช้กับ Alkaline ได้ด้วยนั่นเองครับคุณคิดยังไงกับ tweak นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืม subscribe channel คนถือหมูเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอดีๆนะครับสำหรับวันนี้ผมคนถือหมูต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ